สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาในคลิปแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการคุณ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่า เขาต้องการคุณไหมคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะเพื่อนๆ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะ เป็นพลังงานโดยรวม ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆ เขาต้องการคุณไหมคะ อือหือ คือคนคนนี้เขาชอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ยเวลาพูด เวลาพูดคุยกัน หรืออาจจะเป็น สำหรับใครบางคนก็อาจจะเคย เป็นเพื่อนกันก็ได้ อาจจะเคยคุยกันแล้วก็ได้ อาจจะเคยพบกันแล้วก็ได้เนาะ คนคนนี้มาพบมาเจอกันเขารู้สึกว่า เออ เขาถูกใจคุณน่ะ เขา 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 เขารักคุณเลยแหละในความรู้สึกเขานะ เขาต้องการแบบ เออ เขาชอบอ่ะเพื่อนๆเนาะ แบบคุยแล้วถูกคอคุยแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่คุยสนุกคุย คุยแล้วถูกใจเขาอ่ะเพื่อนๆนะ เนี่ย เออ พบกันแล้วมันรู้สึกว่าบางคนอาจจะเคยไป ไปปาร์ตี้กันไปเจอกันใน ในร้านเหล้าหรือในอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยปาร์ตี้กันหรืออาจจะเคย คือ คือมันเป็นพลังงานที่แบบว่า เออ เขา เขาชอบคุณหรือ หรือคุณก็ได้เนาะ ต่างคนต่าง แม่หมอว่าต่างคนต่างชอบกัน แต่มันมีพลังงานของ ของ ของรักสามเศร้าอ่ะเพื่อนๆเนาะ ทั้งคุณและเขาอ่ะ แม่หมอว่า เออ มันมีความรู้สึกที่แบบ ชอบกันอ่ะเนาะ มีความรู้สึกแบบใจตรงกัน มีความรู้สึกแบบเจอกัน แล้วก็ชอบกัน คุยกันถูกคอ เออ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขารู้สึกเขาคิดถึงคำพูดคุณ เออ เขารู้สึกคิดถึงคำพูด คิดถึงรอยยิ้มคุณ เขา คืออยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าแบบ มัน มันยิ้มได้ตลอด มันคุยได้ตลอดเนาะ เขารู้สึกว่าเขาสนุกสนาน เขา เออ อยู่ อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันมีแต่ความสุขอะเนาะเพื่อนๆนะ มันมีแต่ความรู้สึกว่า เออ ชอบจังคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าอยาก อยากจะได้มาเป็นคนรักจังอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่หมอว่า เออ ทั้งคุณและเขาแหละอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แต่ แต่ แต่ก็อยากได้คนนี้อีกอะเพื่อนๆ รู้สึกว่า รู้สึกว่ามีรักอยู่แล้วแต่ยังอยากมีรักเพิ่มอะไรประมาณนี้มันเป็นความชอบมันเป็นความรู้สึกที่แบบถูกใจมากๆนะคะเพื่อนๆแต่แต่รักครั้งนี้ก็เป็น ก็ อาจจะมีใครบางคนมีคนของตัวเองแล้วแต่อยากจะมีรักเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะ มันเป็นพลังงานของรักสามเศร้ามาสูงมากแต่คุณกับเขาแม่หมอว่ามันมี เออมันใจตรงกันมากๆเลยมันต่างคนต่างรักต่างคนต่างชอบกันนะคะเพื่อนๆต่างคนต่างอยากได้มา อยากได้ความรักเพิ่มนะคะเพื่อนๆอยากให้อยากให้ความรักในครั้งเนี้ย มันสมหวังอ่ะเพื่อนๆอยากให้มันเป็นไปได้อยากให้มันมันสมหวังอยาก เป็นไปได้สำหรับใครบางคนก็ ก็กำลังจะมีข่าวดีก็ได้นะสำหรับคนโสด แม่หมอว่านะ เออสำหรับคนโสดก็อาจจะมี จะมีเรื่องข่าวดีจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆนี่แหละเข้ามานะคะเพื่อนๆนะอาจจะมีเรื่องข่าวดีอาจจะมีเรื่องความรักเข้ามา สำหรับสำหรับคนคนนี้เขาก็ เขาก็ คือมันรู้สึกรักมันรู้สึกชอบแล้วก็อยากอยากจะชวนคุณไป ไปกินข้าวไปเลี้ยงไปกินเหล้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับในความรู้สึกเขาอะเขาชอบเพื่อนๆนะแต่เขาอาจจะ อาจจะไม่กล้าก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือคุณก็ได้เนาะ อยากพบอยากเจอกันอีกเคยเจอกันแล้วแต่อยากพบอยากเจอกันอีกนะคะเพื่อนๆ เออแม่หมอว่าความรู้สึกเขาดีมากเลยเขาเขาชอบคุณมากเลยอะ มีอะไรอีกคะ น่าน <laughs> ตามตามหัวข้อเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเขาต้องการคุณใช่เขาต้องการคุณจริงๆนะคะเพื่อนๆในหัวเขามีแต่คุณจริงๆนะ แม่หมอว่าเนี่ยมันมีพลังงานของคนต่างชาติคนต่างภาษามาสูงมากมันมีพลังงานของรักต่างวัยมันมีพลังงานของ ของคนที่ที่มีพันธะมีครอบครัวแล้วนะคะเพื่อนๆนะมาชอบกันอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้เนี่ยมันเป็นพลังงานของ ของการแอบคบกันหรือเป็นพลังงานของ ของการแอบนอกใจก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมันมีมันมีใครบางคนมีคู่อยู่แล้วแต่ แต่ต้องการอีกอะแม่หมอว่านะมันเป็นพลังงานของ เออมันเป็นพลังของมันเป็นพลังงานของความต้องการสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เขาต้องการคุณจริงๆนะคะถึงถึงเขาจะมี ถึงเขาจะมีอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องการคุณอีกเขาเขาในหัวเขามีแต่คุณในหัวเขาเขาต้องการคุณเขาอยากจะเก็บคุณไว้เขาอยากจะล็อกคุณไว้เป็นของเขาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยในหัวเขาเขาก็ เขาก็อยากอยากจะชวนคุณไป คือคือในหัวเขาแม่หมอว่าณณณตอนที่เรามาดูไพ่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาเขาคิดถึงเรื่องสิบแปดบวกนะด้วยนะคะเพื่อนๆนะมันเป็น มันเป็นพลังงานของต่างชาติต่างภาษาและมันเป็นพลังงานของต่างวัยมันเป็นพลังงานของคนที่ เออเป็นพลังงานของคนที่มีกิจการใหญ่โตอาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นคนที่มีอำนาจก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยมันเป็นพลังงานของมีความต้องการมีความอยากครอบครองมีการต้องการ เออในหัว นั่นแหละเพื่อนๆเนาะ เนี่ยคุณสองคนแม่หมอว่า มันมีการคิดที่จะทำ คิดที่จะทำอะไรที่มันเกินเลยคิดที่จะทำอะไรที่ที่มันผิดศีลธรรมด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอว่าเขาเขาต้องการคุณมากเลยถึง ถึงเขาจะมี มีคนของเขาอยู่แล้วเขาเขาก็ยังต้องการคุณแม่หมอว่าทั้งคุณและเขาแหละต่างคนต่างเอากันออกจากหัวไม่ได้สำหรับใครบางคนก็อาจจะ อาจจะเคยมีสัมพันธ์กันแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่สำหรับบางคนที่ยังไม่เคยมีสัมพันธ์กันแล้วแม่หมอว่าก็ เขาก็ต้องการสิ่งนี้แหละค่ะเพื่อนๆหรือว่ามันอาจจะเป็น สำหรับใครบางคนที่ที่ยังไม่มีสิบแปดบวกกันแม่หมอว่าเนาะในในหัวเขาในพลังงานของเขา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 ต้องการคุณมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับคนที่ ที่ต้องการที่จะเลิกต้องการที่จะจบแม่หมอว่า มันยังจบไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีการกลับมา return นะ เนี่ยมันยังจบกันไม่ได้นะแม่หมอว่าเนี่ยมันมี plan ที่จะ ที่จะมีการนัดกันไปปาร์ตี้นัดกันไปอะไรด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพบกันที่ผับที่บาร์ก็ได้อาจจะ เอออาจจะพบเจอกันแม่หมอว่าเนี่ยมีการ มีการ เนี่ยถ้ามีการไปปาร์ตี้มีการนัดเจอกินข้าวแม่หมอว่าเขาจะนัดคุณไปทำ เรื่องสิบแปดบวกด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะนัดคุณไป ไปกินส้มตำด้วยนะคะเพื่อนๆนัดคุณไปแซ่บนั่นแหละเพื่อนๆนะเนี่ยในหัวเขาอะแม่หมอว่านะ นั่นแหละ สำหรับคนที่เป็นพลังงานชาวต่างชาติแม่หมอว่าเนาะเขาก็มีมีความต้องการคุณสูงอาจจะอาจจะ อาจจะอยากมาพบมาเจอคุณแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะมีการเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการมาหามีการ มีการนัดพบกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับคนที่ที่อยากจบแม่หมอฟันธงไปเลยว่า มันยังไม่จบนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาเขาก็อยากติดต่อมานะ แม่หมอว่าเขาก็อยากจะมาหาเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะ ติดต่อมาอาจจะมาหาเลยแหละเพื่อนๆเนาะยังไม่จบกันนะทั้งคุณและเขาก็ได้ เนี่ยบางคน คือมัน มันคิดถึงกันเสมอเลยนะคะเพื่อนๆนะคนคนเนี้ย เออเขามีอำนาจมากเลยอาจจะมีกิจการใหญ่โตก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือมีพลังงานที่ต่างกับ ต่างกันกับเพื่อนๆมากคนคนนี้เขาเอาจริงนะคะเพื่อนๆนะ ถึงเขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วเขาก็เขาก็เขาก็ไม่เลิกกับคุณนะเพื่อนๆ เออคนคนนี้ มีพลังงานอะไรอีกคะ เขาต้องการคุณขอให้ไพ่บอกด้วยจ้า เนี่ยเพื่อนๆ ตอนนี้สำหรับใครบางคนเขาก็เขาก็ยัง เขาก็อาจจะมีเขาก็อาจจะมีงานมีอะไรเยอะก็ได้นะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขาอาจจะทำงานเยอะคนคนนี้เขาก็อาจจะ มีกิจการใหญ่โตงานเขาก็ก็กำลังยุ่งหรือคนในองค์กรก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ใครบางคนก็อาจจะอาจจะชอบกันในที่ทำงานก็ได้เนาะกลัว กลัวที่ทำงานนินทาหรือ หรืออาจจะมีญาติมีอะไรแบบ คือกลัวคำครหานะคะเพื่อนๆเนาะความรักในครั้งนี้เขาอยากจะ เออเขาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงแต่แต่แม่หมอว่า นั่นแหละ อาจจะมีใครบางคนที่แบบ อยู่กับคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวการซุบซิบนินทาหรือหรืออาจจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นครอบครัวของของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆที่ทำให้รักครั้งนี้รู้สึกว่ามัน มันมีอุปสรรคนะคะเพื่อนๆ หรือว่าคุณกับเขาก็ได้เนาะแม่หมอว่าเวลาคุยกันนี่แบบบางทีก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันบางทีก็ เออเขาก็อยากจะเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากจะติดต่อมาเขาอยากจะ ส่งข้อความมาแต่สำหรับใครบางคนก็อาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วแม่หมอว่านะ เออมันจะมีการเขาบอกว่าอาจจะมันมีการไม่เข้าใจกันน่ะเพื่อนๆนะหรือมันมีการไม่กล้าในความสัมพันธ์นี้ด้วยเพราะว่าอาจจะอยู่กับคนหมู่มากอยู่ในสายตาที่ ที่มีคนคอยจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะทำเลยทำให้ความรักครั้งนี้ก็เขาเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าอาจจะเป็นทางครอบครัวเขาด้วยหรือหรือทางเพื่อนร่วมงานหรือทาง อะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเลยทำให้เขาก็กล้ากลัวๆนะ มันมีการบล็อกมันมีการบล็อกมันมีการ มันมีการห่างกันด้วยอ่ะเพื่อนๆเนาะอาจจะด้วยเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวหรือเรื่องหน้าที่อะไรบางอย่างคนคนนี้เขาก็กำลังเคลียร์งาน เคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเขารู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมันวุ่นวายจังเลยอ่ะเนาะบางที บางทีก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆอยากจะติดต่อมาแต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่ามันบางทีมันคุยกันทีไรมันคุยไม่เข้าใจกันมันคุยไม่ เออมันคุยไม่ ไม่ไม่ลงล็อกกันนะคะเพื่อนๆเนาะมันมันมีการคุยที่แบบ อาจจะคนละอาจจะคุยกันคนต่างละต่างภาษากันก็ได้เนาะอาจจะมันมีความไม่เข้าใจกันนะคะเพื่อนๆในความรู้สึกเขานะ แต่แม่หมอว่าเขา เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นไปได้เขาก็อยากจะรวบรัดเนี่ยเออเขาก็อยากจะรวบรัดเพื่อนๆนะ แม่หมอว่า ขอขอขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะเขาต้องการคุณ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ เนี่ย แม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้มันมันมีสำหรับใครบางคนก็มีการมีการจบกันมีการบล็อกกันมีการห่างกันไปหลายเดือน แล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เขาก็ เออมัน มันมีมันมีเรื่องคำพูดมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ตอนจบกันนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เขาก็อยาก เออเขาก็เขาก็อยากติดต่อมาเขาก็อยากพบอยากเจอคุณนะแต่แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมมัน เขาบอกว่าทำไมข้อความที่เคยส่งหาเขาเออมันเงียบอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยทักหาเขาคุณเคย พูดกับเขาคุณเคยสื่อสารกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็รอนะคะเพื่อนๆหรือคุณก็ได้เนาะรอ มันไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแม่หมอว่า คนคนนี้ก็รอการติดต่อมารอการ คืออยากพูดอยากเคลียร์นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ตอนนี้แม่หมอว่า มันรู้สึกมันมันทั้งคุณและเขาอ่ะมันมันรู้สึกอึดอัดจากกับความสัมพันธ์เนี้ยมันอยากสำหรับใครบางคนก็อยากเลิกอยากจบก็ได้แต่แม่หมอว่า มันเป็นพลังงานของเดวิลขยายสีดาบแม่หมอว่า มันอึดอัดก็จริงแต่แต่มันยังไม่จบนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับใครบางคนที่อยากจบอยากเลิกอาจจะอาจจะแค่ห่างกันสักพักแต่แต่แต่ก็เดี๋ยว แต่ก็เดี๋ยวพอเจอกันก็ spark กันอีกนะคะเพื่อนๆพอเจอกันก็เหมือน เหมือนเหมือนรักกันอีกอ่ะมันเหมือน มันเหมือนพอเจอกันปุ๊บหลงรักกันอีกนะคะเพื่อนๆเนาะมันเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะเนาะตอนเนี้ยแม่หมอว่านะ อาจจะมีการ สำหรับใครบางคนก็อยากจบอยากเลิกแต่แม่หมอว่ายังเลิกไม่ได้นะคะความสัมพันธ์นี้มันยัง เออมันยังเนี่ยแม่หมอถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้นแม่หมอว่ามันยังจบยังเลิกไม่ได้นะคะมันยัง คือยังไงยังไงแม่หมอว่าทั้งคุณและเขาก็เอากันออกจากหัวไม่ได้แน่ๆถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ข้อความนะคะเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ข้อความนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เธอมีใครหรือเปล่าอยากรู้เนี่ยเขาอยากรู้ว่าคุณมีใครหรือเปล่า คิดถึงรูปร่างเธอเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นไพ่เดวิลเนาะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เธอจะตอบข้อความฉันไหมเนี่ยเพื่อนๆ ผมสีเทาอาจจะมีใครบางคนที่ผมสีเทาหรือผมผมค่อนข้างมีมีสีขาวผสมอ่ะเพื่อนๆเนาะอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เนาะที่ผมมีสีขาวสี เออออกเทาๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆขาวผสมอ่ะ เขาบอกว่าไปหาตอนนี้ได้ไหมโอ้จะมีการมาหากันจริงๆด้วย ติดต่อเธอได้ยังไงเธอบล็อกฉันทำไมนี่นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วพลังงานใต้สำรับนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่า เธอคิดถึงฉันไหมนะคะเพื่อนๆเนาะมันมีการถามว่าเธอคิดถึงฉันไหมสองคนนี้อาจจะห่างกันก็ได้นะคะเพื่อนๆมันเป็นพลังงานของ เอากันออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะสำหรับ สำหรับแม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ